เคลื่อนไหวแล้ว กิต Three Man Down ขอโทษ ปมดราม่าวีรกรรมวัยเรียนรุนแรง จากกรณีที่นักร้องดังกิต Three Man Down ได้ถูกขุดคลิปเก่าเมื่อปีที่แล้วกับการเล่าวีรกรรมสมัยยังเรียนมัธยมอยู่ ถึงการกลั่นแกล้งเพื่อนที่รุนแรงมาก จึงทำให้ชาวเน็ตที่เข้ามาฟังออกอาการหยีและมองว่าเป็นพฤติกรรมที่รุนแรงเกินไป ล่าสุดทางด้านกิตได้ออกมาเคลื่อนไหวเคลียร์ดราม่าดังกล่าว โดยโพสต์ภาพที่เขียนข้อความว่า สวัสดีครับ ผมกิต จีรพัฒนานุวงศ์นักร้องนำ Three Man Down สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากคำพูดของผม กรณีที่ได้มีการพูดถึงเรื่องการแกล้งเพื่อนในสมัยมัธยมนั้น ผมได้ใช้เวลาทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้น นั่งดูสิ่งที่ตัวเองทำลงไป รวมถึงอ่านผลลัพธ์จากการกระทำของตนเองในทุกที่เท่าที่หาอ่านได้ จากการทบทวนดูซ้ำๆผมพบว่าการกระทำของผมเป็นสิ่งที่ร้ายแรง ทั้งการกลั่นแกล้งต่างๆ รวมถึงการใช้อารมณ์ข่มเหงจิตใจผู้อื่น ผมไม่มีข้อแก้ตัวใดสำหรับความผิดดังกล่าวครับ ผมเองอยู่ในฐานะที่ควรจะมีวุฒิภาวะมากกว่าที่ได้แสดงออกไปครับ ผมขอใช้พื้นที่นี้ขอโทษต่อคนที่ผมได้เคยก่อให้เกิดความทุกข์ หรือความรู้สึกแย่ๆใดๆ และยินดี กล่าวขอโทษด้วยตนเองต่อหน้าผู้เสียหายทุกๆคน ผมขอโทษที่ไม่ได้ ประพฤติตนอย่างเหมาะสม ไม่ได้เป็นตัวอย่างอันดีต่อผู้คนที่รับฟังไลฟ์ดังกล่าว และไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์การกระทำ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ในกรณีที่เกิดขึ้น แต่รวมถึงทุกการกระทำของผมในอดีตใดๆอีกด้วย ผมได้ตระหนักแล้วว่าผมต้องรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของผมทั้งสิ้น และเข้าใจถึงความผิดที่ตัวเองได้ทำลงไป ขอขอบคุณทุกคนอย่างมากสำหรับการตักเตือน หรือแสดงความคิดเห็นใดๆที่กล่าวถึงการกระทำของผม ผมขอโทษต่อต้นสังกัด เพื่อนร่วมวง ครอบครัว คนใกล้ตัว เพื่อน และแฟนเพลงทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของผม ทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยครับ